สวัสดีครับผู้รับชมช่อง Lungnoi ทุกท่านมาแล้วนะครับสำหรับงานซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็เป็นงานงวดแรกที่เขาเปิดรับอย่างเป็นทางการนะครับ มากถึง สามร้อยเก้า อัตรานะครับ ก็จะเป็นช่างเชื่อมช่างไฟ ผู้ควบคุมเครื่องกลึง พยาบาลวิชาชีพ พยาบาลผู้ดูแล แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลนะครับ หลักๆก็จะไปอยู่ที่ตำแหน่งพยาบาลถึง สามร้อย อัตรานะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละ ตำแหน่งรับอัตราจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ทางกรมการจัดหางานนะครับ มีประกาศรับสมัคร คนหางานเพื่อไปทำงานซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งเขาจะรับสมัครระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมี สอง นายจ้างนะครับ ที่เขา ประกาศรับสมัครก็คือ หนึ่ง นายจ้างบริษัท เอ แอล ซา คิว นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คุณสมบัตินะครับ เป็นเพศชาย อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี วุฒิการศึกษาต้องจบ ปวส หรืออนุ ปริญญาขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งงานที่เขารับสมัครมีอยู่ด้วยกัน สาม ตำแหน่งก็คือ หนึ่ง ช่างเชื่อม สาม อัตรา ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ริยาลนะครับ หรือประมาณเงินไทยก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตำแหน่งที่สองก็จะเป็นช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมนะครับ จำนวน สาม อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ริยาลนะครับ หรือเป็นคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตำแหน่งที่สามจะเป็นผู้ควบคุมเครื่องกลึงจำนวน สาม อัตรานะครับ ค่าจ้างเดือนละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ริยาลนะครับ หรือประมาณเงินไทยก็คือ สองหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะอัตราแลกเปลี่ยนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูรายละเอียดของ นายจ้างนะครับ ก็มาดูนายจ้างที่สองนะครับ ก็คือนายจ้างบริษัท ดี อาร์ ซูไลแมนนะครับ คุณสมบัตินะครับ เป็นเพศหญิงนะครับ อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ วุฒิการศึกษาต้องจบอนุปริญญาหรือปริญญาตรีนะครับ ตำแหน่งงานนะครับ ก็จะมีพยาบาลวิชาชีพนะครับ อันนี้จำนวนร้อยอัตราเลยนะครับ ค่าจ้างเดือนละ สามพันสองร้อย ริยาลหรือประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท พยาบาลตำแหน่งที่สอง พยาบาลผู้ดูแลนะครับ ร้อยอัตรา ค่าจ้างเดือนละ สามพัน ริยาลหรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ตำแหน่งที่สามจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับ ร้อยอัตราเหมือนกันครับ ค่าจ้างเดือนละ สองพันเก้าร้อย ริยาลหรือประมาณ สองหมื่น หกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งของพยาบาลนะครับ ทั้งสามตำแหน่งเนี่ยก็ปาเข้าไปสามร้อยอัตราเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในประกาศกันนะครับ ครับ เรามาดูประกาศของนายจ้างบริษัท เอ แอล ซา อาร์ คิว นะครับ กรมการจัดหางานนะครับ เขาก็ประกาศรับสมัครนะครับ มีสามตำแหน่งก็คือช่างเชื่อมนะครับ ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม แล้วก็ผู้ควบคุมเครื่องกลึงนะครับ คุณสมบัตินะครับ ต้องเป็นเพศชาย อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ ณ วันรับสมัครนะ แล้วก็ จบวุฒิการศึกษาระดับ ปวส หรืออนุปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ โดยที่ ต้องมีประสบการณ์ตามตำแหน่งงาน สาม ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ช่างเชื่อมต้อง จบการศึกษาสาขาช่างเชื่อมนะครับ ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมต้องจบการศึกษา สาขาช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมหรือสาขาที่เกี่ยวข้อง ผู้ควบคุมเครื่องกลึงนะครับ ต้องจบการศึกษาสาขาช่างกลหรือสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ อันนี้ต้องพึงระวังนะครับว่าเราต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ เงื่อนไขการจ้างนะครับ ระยะการจ้าง สอง ปี สามารถต่ออายุได้ ชั่วโมงการทำงานก็ แปด ชั่วโมงต่อวันครับ ที่พักนายจ้างจัดเตรียมให้ฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย นายจ้างจ่ายค่าอาหารให้เดือนละ สี่ร้อย ริยาลนะครับ หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะครับ นายจ้างมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ มีการขนส่ง ตั๋วโดยสารเครื่องบินเที่ยวไปทำงานครั้งแรกก็บินไปทำงานฟรีนะครับ การรักษาพยาบาลนายจ้างจะจ่ายให้ตามกฎหมายของประเทศซาอุนะครับ การลาประจำปีนะครับเขาจะมีวันลาให้ โดยได้รับค่าจ้างอ่ะ สี่สิบสอง วันในทุกสองปีนะครับ ก็คือภายในสองปีเนี่ยเขาให้ลา สี่สิบสอง วันแล้วเขาไม่หักเงินนะครับ นายจ้างจ่ายค่าประกันสุขภาพให้ อันนี้ จะต้องดูเป็นนโยบายของแต่ละบริษัทนะครับ อ่ะ ทีนี้วิธีสมัครนะครับ ก็ให้ สมัครตามแบบฟอร์มแนบท้ายประกาศนี้ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครตามที่กำหนดนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ โด อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลสมบูรณ์แล้วนะครับ ต้องให้ติดรูปถ่ายหน้าตรง สอง นิ้วด้วยนะครับจำนวนหนึ่งรูป ต้องอมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวนหนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็สำเนาวุฒิการศึกษาจำนวนหนึ่งฉบับ สำเนาการพ้นภาระทางทหารนะครับ ต้องมีสดแปดหรือสดสี่สิบสามนะครับสดเก้าใช้ไม่ได้นะ สำเนาใบรับรองประสบการณ์ทำงานสามปีตามตำแหน่งฉบับภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็ต้องมีนะครับ แล้วก็ต้องเป็นฉบับภาษาอังกฤษด้วยนะครับ สำเนาหนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อ สกุลถ้ามีนะครับ สำเนาใบสมรสหรือใบสำคัญกันหย่าถ้ามีนะครับจำนวนอย่างละหนึ่งฉบับ พร้อมลงลายมือชื่อนะครับรับรองเอกสารทุกฉบับนะครับ หากตรวจพบภายหลังว่าผู้สมัครรายใดปลอมแปลงเอกสารก็จะถือว่าการสมัครครั้งนั้นเป็นโมฆะนะครับ กำหนดการรับสมัคร ให้สมัคร ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในวันและเวลาราชการ ผู้ที่มีคุณสมบัติและมีความประสงค์ จะสมัครต้องไปยื่นสมัครด้วยตัวเองที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดนะครับสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือที่กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ที่ฝ่ายจัดส่งไปทำงานไต้หวันและประเทศอื่นๆชั้น สิบสอง นะครับอาคารประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่สามนะครับ การประกาศรายชื่อนะครับกรมการจัดหางานจะประกาศรายชื่อนะครับในวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี นะครับ นายจ้างจะคัดเลือกคนหางานด้วยตัวเองโดยการสอบสัมภาษณ์แบบออนไลน์ผ่าน ไลน์กรุ๊ปวิดีโอคอลนะครับ ก็นายจ้างเขาจะสัมภาษณ์ก็แน่นอนครับน่าจะเป็นภาษาอังกฤษ สำหรับรายละเอียดกำหนดการสอบจะแจ้งให้ทราบตอนที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบอีกครั้งหนึ่งนะ การประกาศผลการคัดเลือกนะครับก็ประกาศที่เว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี นะครับซึ่งจะกำหนดวันประกาศผลการคัดเลือกจะแจ้งให้ทราบในวันที่เรามาสอบคัดเลือกก็คือวันที่เรามาสัมภาษณ์นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่จัดหางานทุกจังหวัดนะครับที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ นะครับ ทีนี้มาดูใบสมัคร แนบท้ายหน่อยนะครับว่าเขาให้กรอกอะไรบ้างก็ให้เราติดรูปถ่ายนะครับแล้วก็ติ๊กว่าเรา สมัครตำแหน่งอะไรนะครับก็เลือกได้ที่ตำแหน่งเดียวนะครับ ชื่อนามสกุลก็ให้ให้ใส่ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับให้ครบนะครับข้อมูลทุกอย่างนะครับก็จะต้องใส่ในช่องทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพราะว่าใบสมัครนี้เราจะต้องให้นายจ้างดูด้วยนะครับ ข้อที่สำคัญนะครับข้อที่เจ็ด ไอ ดี ไลน์ นะครับอย่าลืมใส่ให้ถูกด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านทาง ไลน์ ให้ผู้สมัครโดยตรงนะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็ติ๊กไปตามนั้นนะครับ ตรงช่องนี้จะใส่ แนะนำให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษไปเลยดีกว่าครับว่าไปทำงานกับนายจ้างอะไรนะครับ ตำแหน่งเงินเดือนนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ลาออกนะครับ โอเคก็อย่างอื่นก็ทั่วไปครับลงลายมือชื่อให้ส่งลงลายมือชื่อทั้ง ในภาษาไทยแล้วก็ลายลายเซ็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราไม่มีภาษาอังกฤษก็เซ็นเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นของเจ้าหน้าที่นะครับไม่ต้องยุ่งนะครับ โอเคของนายจ้างนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาดูนายจ้างรายต่อไปเนาะ ครับนายจ้างรายต่อมานะครับก็คือนายจ้างบริษัท ดี อาร์ ซูไลแมนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรก็ทีนี้มาดูตรงตำแหน่งที่รับสมัครนะครับแล้วก็อัตราจ้างก็จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งพยาบาลวิชาชีพนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สองพยาบาลดูแลแล้วก็ ตำแหน่งที่สามผู้ช่วยพยาบาลทั้งสามตำแหน่งก็ ร้อยอัตรานะครับเงินเดือนก็ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ คุณสมบัตินะครับ เป็น เพศหญิงนะครับรับเฉพาะผู้หญิงนะครับระหว่างอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับณวันรับสมัคร สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนะครับอันนี้ต้องให้ความสำคัญนะครับถ้าไม่ได้ก็ ก็ไม่น่าจะสมัครได้ครับ ตำแหน่งนะครับพยาบาลวิชาชีพนะครับต้องจบวุฒิศึกษาระดับ ปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์นะครับ สำหรับตำแหน่งพยาบาลผู้ดูแล และตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลต้องจบวุฒิการศึกษาระดับอนุปริญญาพยาบาลศาสตร์นะครับ ในคุณสมบัติข้อนี้ของนายจ้างเขาไม่ได้เอาประสบการณ์นะครับ ก็ แสดงว่าจบการศึกษามาใหม่ก็สมัครได้นะครับ ที่สำคัญต้องมีวุฒิแล้วก็ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ครับ เงื่อนไขในการจ้างนะครับระยะเวลาจ้างสองปีเหมือนกันครับสามารถต่ออายุได้ชั่วโมงทำงานนะครับหก หกวันต่อสัปดาห์ รวมสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับเขาจะคิดเหมารวมนะครับก็คือต้องทำงานหกวันแล้วก็ รวมของเวลาทำงานก็สี่สิบแปดชั่วโมงการขนส่งและที่พักนายจ้างจัดให้ฟรีครับ นายจ้างจ่ายค่าอาหารสามร้อยริยาต่อเดือนนะครับก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นายจ้างจ่ายค่าตั๋วโดยสารเที่ยวไปทำงานครั้งแรกให้นะครับ การรักษาพยาบาลนายจ้างจ่ายให้ครับการลาประจำปีในรอบปีนะครับโดยได้รับค่าจ้างนี่ก็คือให้ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ นายจ้างจ่ายค่าประกันสุขภาพให้อันนี้ตามนโยบายแต่ละบริษัทนะครับ ใบสมัครตามแบบฟอร์มแนบท้ายประกาศครับก็ไปดาวน์โหลดที่เว็บ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โอเวอร์ซี นะครับ รูปถ่ายสองนิ้วจำนวนหนึ่งรูป แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งฉบับ สำเนาใบปริญญาบัตรและสำเนาใบแสดงผลการเรียนจำนวนหนึ่งฉบับนะครับ สำเนาใบประกอบวิชาชีพจำนวนหนึ่งฉบับ สำเนาหนังสือแสดงการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะครับจำนวนหนึ่งฉบับ แล้วก็สำเนาใบสมรสหรือใบสำคัญการหย่าถ้ามีนะครับจำนวนหนึ่งฉบับ ก็ต้องลงลายมือชื่อนะครับ เอกสารทุกใบที่เรายื่น ก็หากมีการปลอมแปลงก็ถือว่าการสมัครครั้งนั้นเป็นโมฆะครับ กำหนดรับสมัครนะครับ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันและเวลาราชการนะครับ สถานที่ก็คือสำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด แล้วก็สำนักงานกรุงเทพเขต พื้นที่นะครับ หนึ่งถึงสิบ กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศที่ฝ่ายจัดส่งไปทำงานไต้หวันและประเทศอื่นๆนะครับ ที่อยู่ก็ตามที่ประกาศนะครับ จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบภายในวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ เหมือนกัน ทางเว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี นะครับ เหมือนกัน แล้วก็นายจ้างจะคัดเลือกคนหางานด้วยตัวเองนะครับ โดยการสอบสัมภาษณ์ผ่าน ไลน์กรุ๊ปวิดีโอคอลนะครับ จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี แล้วก็ จะกำหนดวันประกาศผลการคัดเลือกให้ทราบในวันที่เรามาสอบนะครับ โอเค สอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ อ่ะ มาดูใบสมัครกันนะครับ ก็ จะติ๊กตำแหน่งอะไรต้องติ๊กอันเดียวนะครับ รูปถ่ายติดตรงนี้นะครับ มุมขวามือ ก็ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะ เหมือนนายจ้างครั้งที่แล้วทุกประการครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ข้อเจ็ดอย่าลืมใส่ ไอ ดี ไลน์ ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ของผู้หญิงไม่มีทหารอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าข้ามข้อเก้าไปได้เลยนะครับ ประสบการณ์ทำงานถ้ามีก็ใส่ไปนิดนึง แต่ว่าของพยาบาลเขาไม่ได้ มีบังคับว่าต้องมีนะครับ ไม่เหมือนตำแหน่งช่างเมื่อกี้นะครับ อันนั้นเขาจะให้มีประสบการณ์สามปี โอเค เหมือน เหมือนกันครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับประกาศรับสมัคร โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ก็คือในรอบนี้เขารับสมัครอยู่สองนายจ้างนะครับ ก็จะมีตำแหน่งทางช่างกับตำแหน่งพยาบาลแล้วกันนะครับ ซึ่งหนักๆก็คือไปที่ตำแหน่งพยาบาลนะครับ ก็คือ สามร้อยอัตรานะครับ ส่วนทางช่างก็จะมีแค่เก้าอัตรานะครับ แล้วก็ ตำแหน่งทางช่างน่ะ ต้องมีวุฒิการศึกษาด้วยนะครับ ก็เหมือนกันครับ ตำแหน่งพยาบาลก็ต้องมีวุฒิการศึกษานะครับ เงินเดือนอาจจะไม่แรงนะครับสำหรับตำแหน่งทางช่างนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ หากเรายังตกงานอยู่นะครับ หรือ ต้องการหางานทำนะครับ ก็ลองไปหาประสบการณ์ที่ต่างประเทศดูนะครับ ส่วนตำแหน่งพยาบาลเนี่ยก็ผมว่าค่าแรงก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครถ้าต้องการไปทำงานที่ซาอุนะครับ ก็ลองไปยื่นใบสมัครดูนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ของชีวิตนะครับ ทั้งสองตำแหน่งเนี่ยยังไงต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ ถ้าพูดไม่ได้ก็เป็นข้อพิจารณาว่าเราก็ยังไม่ต้องไปสมัครนะครับ สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่มาสอบถาม เข้าที่กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ ที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ตาม คิว อาร์ Code นี้เลย หรือจะไปกดลิงก์ตรงใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถขอเข้ากลุ่มได้ แต่ว่าต้องตอบคำถามก่อนเข้ากลุ่มนะครับ ว่าเราเข้ากลุ่ม มาเพื่อจุดประสงค์อะไร เช่นต้องการสอบถามรายละเอียดงานประเทศซาอุก็พิมพ์เข้ามานะครับ เดี๋ยวทางแอดมินนะครับ ก็จะตรวจคำตอบแล้วก็รับเราเข้ากลุ่มนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่สนใจไปทำงานต่างประเทศนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากหากเรายังไม่มีงานนะครับ การไปทำงานต่างประเทศ แล้วมีที่พักฟรีนะครับ มีค่าอาหารให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานนะครับที่เราสามารถทำงานแล้วสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนติดตามช่องกดแชร์กดไลค์นะครับ เดี๋ยวช่อง Lungnoi จะมีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับงานต่างประเทศอีก วันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ